สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำได้ทั้งหมด ห้า สกุลเงินนะครับก็จะมี Dash Bitcoin Bitcoin Cash Dogecoin Litecoin นะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำเงินในคลิปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับช่องทางในการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับผมช่องทางนี้นะครับผมมีชื่อว่า Dollah นะครับ .com นะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ในการหาเหรียญคริปโตหรือว่าเราจะดาวน์โหลดแอปเข้ามาทำเงินก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของ iOS Android และก็คอมพิวเตอร์สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการสมัครนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับลิงก์สมัครเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งหรือว่าสมัครกันได้เลยนะครับหน้าแอปนะครับผมมันก็จะมีชื่อว่า Dollah นะครับแบบนี้เลยรูปแอปก็จะขึ้นแบบนี้นะครับในส่วนของ Android iOS ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมไม่เสียเงินเนาะในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนการใช้งานบนเว็บไซต์แล้วกันนะครับผมสะดวกในการสมัครแบบนี้นะส่วนใครที่จะใช้ในมือถือก็ดูเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับสมัครไม่ยากใช้งานไม่ยากนะครับแต่ถ้าเราใช้งานผ่านเว็บไซต์เนี่ยมันสามารถแปลภาษาได้นะถ้าเป็นใน Google Chrome นะครับกดคลิกขวาได้เลยสำหรับในคอมพิวเตอร์แปลภาษาในการสมัครในการใช้งานได้เลยครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมเมื่อเราดาวน์โหลดแอปติดตั้งเรียบร้อยนะครับมันจะมีคำว่า sign in กับ sign up นะครับผมก็กด sign up นะในการสมัครนะครับผมก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกแค่นี้เลยนะครับสามช่องนะหนึ่งคือ email address นะครับให้เราเลือกเป็น Gmail หรือว่า Hotmail ของเราก็ได้ ตั้งรหัสผ่าน password นะครับ confirm อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับแล้วก็กด sign up ตรงนี้ได้เลย หรือว่าเราจะเลือกผ่าน Google นะครับ Twitter ก็สามารถสมัครได้เหมือนกัน ส่วนใครที่เคยสมัครไปแล้วมีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถล็อกอินนะครับเข้าสู่ระบบได้เลยพอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเช็คนะครับในส่วนของอีเมลการยืนยันตัวตนในการสมัครก่อนนะครับถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันนะครับก็เข้าไปตรวจสอบในอีเมลก่อนว่ามีอีเมลเนี่ยให้เรายืนยันหรือเปล่า ถ้ามีเราก็กดยืนยัน ถ้าไม่มีเราก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการคลิกขวาแปลภาษาตรงนี้ให้ดูนะครับมันก็จะขึ้นการแปลภาษาเนาะมันจะใช้งานให้เราง่ายยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะไหมมันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับต่อมานะครับผมให้เรามาดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับให้เรากดไปที่ประวัติโดยย่อตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลนะครับในการยืนยันนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการยืนยันอีเมลแล้วหรือยังถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันตรงนี้จะยังไม่ขึ้นติ๊กถูกในส่วนของอีเมลถ้าเรายืนยันแล้วเนี่ยมันจะขึ้นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีรายได้การถอนเงินกำลังดำเนินการและก็พักสายตั๋วนะครับผมตามหัวข้อตรงนี้เลย ต่อมาเรามาดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับให้เรามากดที่เมนูบ้านนะครับก็คือเมนูที่หนึ่งนะครับในการทำรายได้ของ Dollah เนี่ยทำแบบไหนอย่างไร ถึงเราจะได้รับในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมมันก็จะมีแต่ละหัวข้อให้เราดูนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะมีงานจุดเด่นเป็นที่นิยมเกมอ่ะผู้ให้บริการนะครับผมเราก็ดูตรงนี้เพิ่มได้นะครับสำหรับหัวข้อใหญ่ๆส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีระดับหัวข้อให้เราดูเลยนะครับเมนูที่สองเป็นพรีเมียมนะครับผมพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นงานให้เราทำเหมือนกันเนาะในการทำรายได้นะครับสำหรับร้านค้านะครับผมในเมนูที่สามนะครับที่เป็นรูปบิตคอยน์นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการถอนเหรียญคริปโตหรือว่าในการถอนเงินเหรียญแรกนะครับก็จะเป็นบิตคอยน์นะกดเข้าไปเลยในการถอนเงินของบิตคอยน์นะครับขั้นต่ำในการถอนเนี่ยจะอยู่ที่ห้าดอลลาร์นะครับการถอนเงินก็ใส่ที่อยู่กระเป๋าเงินจะเป็น Bitkub SatangPro Binance บิทาซซ่า FaucetPay หรือว่ากระเป๋าไหนก็ได้ที่เรามีอยู่แล้วก็สามารถใส่เหรียญของ Bitcoin ลงไปแล้วก็ใส่จำนวนเงินขั้นต่ำห้าดอลลาร์นะทุกคนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญทองนะครับแล้วก็กดบันทึกกดถอนเงินได้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็น Bitcoin Cash นะครับผมขั้นต่ำเท่าไหร่เดี๋ยวเราดูตรงนี้นะขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับหรือประมาณห้าร้อยเหรียญทองนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ที่อยู่ของ Bitcoin Cash ได้เลยนะครับ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เท่านั้นนะครับหรือประมาณห้าร้อยนะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Dogecoin นะครับสำหรับการถอนเหรียญ Dogecoin เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะครับใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนถึงจะทำการถอนเหรียญ Dogecoin ได้นั่นเองสำหรับ Litecoin หรือว่า แอล ที ซี นะครับก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เหมือนกันนะครับใช้อยู่ที่ห้าร้อยเหรียญทองนะครับสำหรับเหรียญสุดท้ายนะครับผมก็เป็นเหรียญ Dash นะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เหมือนกันขั้นต่ำห้าร้อยเหรียญทองนะครับผมอันนี้คือการถอนเหรียญคริปโตเนาะการถอนเนี่ยไม่ยากนะครับเมื่อเรามียอดครบเราก็ถอนได้เลยนะครับการจัดอันดับนะครับผมอันนี้เราต้องดูในมือถือนะทุกคนมันเราต้องดูในมือถือนะครับมันก็จะล้มเหลวแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลอง refresh ดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าโอเคขึ้นเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการจัดอันดับนะครับในการทำรายได้เพิ่มนะครับผมถ้าเราติดอันดับเนี่ยเราก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นมียอดเงินเพิ่มขึ้นนะครับอันดับหนึ่งตรงนี้ก็จะมีคะแนนรางวัลนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะอันดับสอง หนึ่งหมื่น อันดับสาม ห้าพัน แล้วก็เรียงลงมาตามลำดับเลย สี่ ห้า หก เรียงลงไปตามลำดับตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติโดยย่อนะครับต่อมาเป็นจุดเด่นนะครับผมจุดเด่นเนี่ยก็จะมีงานให้เราทำทั้งหมดสามงานทั้งหมดนะครับก็จะมีหน้าต่างตามนี้เลยนะครับมีงานให้เราทำก็คือการดาวน์โหลดแอปการทำเว็บไซต์แบบสำรวจนะครับหรือว่าการตอบแบบสอบถามต่างๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผมเป็น จี ซี Loop นะครับผมก็จะได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย คะแนนก็กดเริ่มทำได้เลยนะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะแล้วเราก็ทำในส่วนของแบบสำรวจแบบสอบถามต่อได้เลยนะครับประมาณนี้ส่วนใครที่ถนัดในเรื่องของการเล่นเกมมากกว่าเนี่ยเราก็มาเลือกตัวเกมที่เราสามารถทำได้เลยนะครับตรงนี้นะครับจะมีเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับอันนี้ก็ติ๊กหัวข้อเป็นแอปได้นะเป็นเกมได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแบบสำรวจนะครับผมก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยแล้วก็เป็นในส่วนของ จี พี ที นะครับผมก็สามารถเลือกทำได้นะนี่ก็จะมีแบบทดสอบนะครับการลงทะเบียนนะครับผมทดลองฟรีเงินฝากอันนี้เราไม่ฝากเงินอยู่แล้วนะทุกคนแนะนำให้เราเล่นฟรีนะครับการซื้อนะครับเราไม่ได้ซื้ออะไรนะครับการใช้งานทั้งหมดก็มีเท่านี้นะทุกคนไม่ได้ยากนะครับในการทำรายได้สำหรับเหรียญคริปโตนะครับก็ใครสนใจก็ลองสมัครเล่นดูได้นะครับส่วนรายได้ของเรานะครับจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับหกหกเจ็ดนะครับแปลงเป็นเงินดอลลาร์ดูได้นะนี่ครับนะครับกดลบตรงนี้นะให้มันเป็นค่าเงินดอลลาร์ขึ้นครับส่วนใครที่ต้องการอ้างอิงหรือว่าแนะนำเพื่อนนะครับกดมาที่โปรไฟล์แล้วก็กดการอ้างอิงตรงนี้ได้เลยสำหรับการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนะครับโดยการกดตรงนี้นะครับใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ